要出来，大家要全体出来抗议哦，不要只在家里待着哦，大家都要出来了哦，不能待了哦，大家一定要支持，一起团结哦，团结哦，啊，谢谢你们。
ไม่ใช่ประท้วงนะแต่เป็นการบอกว่าแม่น้ำกกกำลังป่วยกำลังมีปัญหามาก แล้วขอบคุณที่สองคือขอบคุณมูลนิธิสิทธิมนุษยชนไทยใหญ่ที่ทำข้อมูลเหมืองแร่ออกมาให้เรารู้ไม่งั้นเนี่ยเราไม่รู้จริงๆอาจารย์ดร.สืบสกุลยังพาลูกไปเล่นน้ำกกเลยปีที่แล้วซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ในลักษณะแบบเนี้ยมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เดี๋ยวให้ดูนะคะ แบบเนี้ยมัน ใน Google Earth เขียนว่าน้ำรั่วแต่จริงๆคือน้ำสายเนาะมันขุดได้ยังไงกลางแม่น้ำขนาดนี้มันทำไม่ได้มันทำได้ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีกฎหมายควบคุมในพื้นที่ที่มันพูดง่ายๆว่าเป็นเหมืองเถื่อนอะใช่ไหมแล้วแต่ที่สำคัญคือมันเป็นน้ำที่ไหลออกมาหาเราอะ ตอนที่ดิฉันไปที่ท่าตอนที่แม่อายนะคะตอนเดือนกุมภาชาวบ้านบอกน้ำขุ่นมากเลยนะเพราะเอามองไปนี่อย่างกับสีโอวัลตินเลยอะมันไม่ใช่ก็เราก็คุ้นๆที่ Mae Sai แล้วก็เห็นลักษณะนี้มาก่อนหลายปีอยู่ในข่าวบ้างบางทีก็ส่วนใหญ่ข่าวก็ไม่ค่อยเห็นมากแล้วแต่ว่ามีบ้างเราคงจะจำได้ พอมาเกิดขึ้นกับน้ำกกเนี่ยก็จริงต้องขอบคุณมากๆที่เทศบาลที่อบต.ท่าตอน
ตั้งแต่กันยาปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็โดนไปรอบหนึ่ง ครับคราวนี้เบาหน่อยมาตึกหน้าบ้าน มาล่างเรียบร้อยแล้วครับล่างคนเดียวนะฮะ เคยถามว่าอัน ชุดตรวจสารเคมีที่ทางมหาวิทยาลัยอูที่ดร.อูตะกี้นะฮะมโหอันกับภาคประชาชนนี่จะเชื่อมกันได้หรือครับ ในกรณีว่าอย่างที่บ้านผมมีน้ำบอยอ่ะใครเอาน้ำบอไปคือตัวเช็คเนี่ยมโหจะได้ไหมครับหรือว่าพืชผักผลไม้ที่ในสวนได้ไม้หลังบ้านเนี่ยครับว่าจะไปตรวจเนี่ยมโห จะทำได้ไหมครับ
อาจจะซึมลงไปถึงหน้าบาดาล ของชลประทานนะครับไปตั้งแต่นี้ไปถึงหนองอ้อจากไซมูล จากถนนตรงเกี้ยงอ้อมจากน้ำจองลงไปถึงตรงเกี้ยงเลยนะครับก็คือกึ่งหนึ่งของในสายนะครับตีเทียบไปก็คือน้ำสายไปปนเปื้อนนะครับพอไปตามของชลประทานและก็ของถุงน้ำการเกษตร เขามีมาตรการได้ก่อขอร้องทางรัฐได้ก่อช่วงหน้าฝนนะครับ เอาไปปิดน้ำสาย ของชลประทานก็คือน้ำเราเนี่ยไหล ลงไปในพื้นที่การเกษตรเพื่ออย่างน้อยชะลอสารตกค้างที่มันยืดระยะเวลาไปครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนใจน้ำการเกษตรทั้งน้ำฝนก่อนช่วงหน้าแล้งถ้าจะเป็นจริง
จริงๆแล้วนะคะการใช้ชีวิตของประชาชนในลุ่มแม่น้ำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำกกแม่น้ำโขงนะคะ แม่น้ำรวกนะคะหรือว่าแม่น้ำสายก็แล้วแต่นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า วิถีชีวิตชุมชนเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะบางครั้งเนี่ยก็คือ ปลูกผักก็จะใช้แม่น้ำดังกล่าวเนี่ยในการรดนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือบางครั้งคิดว่าผักปลอดสารพิษนะคะก็นำผักเหล่านั้นนะคะมาขายที่ตลาดนะคะคือตลาดในชุมชนหรือตลาดใกล้บ้านนะคะ
มาจากดินที่มีการปนเปื้อนของสารหนูนะคะ โดยส่วนใหญ่การปนเปื้อนของสารหนูเนี่ยจะปนเปื้อนจากแหล่งอุตสาหกรรมนะคะ เช่นการถลุงแร่
ใกล้บ้านเราเนาะ NK 9.1 เนี่ยคือบ้านแซว เก็บเมื่อวันที่1 พฤษภา ตำบลเวียงเชียงแสนเก็บเมื่อ1 พฤษภาป่าซางงามหมู่6ใครอยู่ป่าซางงามบ้างครับมีไหม ทะลุไปแล้วนะครับเวียงชัยเวียงเชียงรุ้งดอยหลวงแม่จันเชียงแสนออกแม่น้ำกกออกแม่น้ำโขงที่บ้านศพกกนะ แล้วก็ลงไปแม่น้ำโขงจะได้ไง ใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านเนี่ยต้องแต่งตัวยังไง ใช่ไหมมันถึงจะปลอดภัยใช่ไหมครับแล้วตอนนี้มันเกิด เรียกว่าผลกระทบต่อสุขภาพระยะสั้นนะคันนะ ถ้าคันคนเดียวไม่เป็นไร ใช่ไหม แต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่า มันคันกันหลายคนคันตั้งแต่ปีที่แล้วคันแล้วไม่หาย อันเนี้ย ถ้าข้อเสนอเร่งด่วนได้เลยนะก็คือ ไอต้องขอรองอบตหรือว่าเทศบาลเนี่ยสำรวจแล้วคนที่มีอาการคันนะใช่ไหมว่ามีกี่คนกี่รายนี่คือคนที่อยู่ในความเสี่ยงเนาะอันนี้เรายังไม่นับว่า ถ้าเราได้สารหนูสะสมเข้าไปในร่างกายเนาะผ่านอาหารผ่านน้ำอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง